ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถมา ขายนะครับ หนึ่งคันนะครับ เป็น Ninja สองร้อยห้าสิบ นะครับสองสูบนะครับ ปีสองพันสิบนะครับ รถจดปลายปีนะครับ เป็นโมเดลปีสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับคันนี้ สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ โดยรวมรถนะครับ ชุดสีก็ถือยังดูดูดูดีนะครับ ก็ถือว่า สวยนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับตำหนิก็จะมี เป็นรอยตามการใช้งานนะครับ รถก็หลายปีแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแทนนะครับใกล้ๆนะครับ อ่าบังโคลนหน้านะครับ อ่าชุดสีนะครับอ่าตามสติ๊กเกอร์นะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับ อ่า ครับข้างในสวยนะครับ เจ้าของเขา ก็รถเป็นคนทำความสะอาดรถดีนะครับ อ่าแบบนี้ก็มีนะครับเบาะนะครับมีขาดนิดนึงนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นรอยนะครับ เป็นลายๆนะครับ อันนี้จะเป็นรอยติดน่าจะติดกล้องหรือติดอะไรสักอย่างนะครับ มันเป็นกาวนะครับ แล้วก็จะมีอย่างนี้นะครับ นิดนึงนะครับ แต่ถังเดิมนะครับ สีเดิมนะครับรถก็สีเดิมทั้งคันนะครับ สติ๊กเกอร์มีรอยบ้างนะครับ แต่ส่วนลายอย่างเงี้ยจะเป็นลายของมันเลยนะครับ เป็นลายอย่างเงี้ย แต่ที่จะมีตำหนิเนี่ยอย่างนี้บ้างครับ ขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ดูระยะ ห่างๆนี้ก็ยังดูดีนะครับ รถโดยรวมนะครับพูดถึงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูของแต่งก่อนนะครับ ของแต่งก็ พื้นๆนะครับแทบไม่มีอะไรนะครับ ก็มี มีชิวนะครับ ชิวดำนะครับ ชิวโหนกชิวดำแล้วก็มี การหม้อน้ำนะครับ เอ่อการหม้อน้ำแล้วก็มีท่อนะครับ อ่าท่อนี้ผมมีจุดจุกรูเสียงลดเสียง ให้นะครับ เอ่อ คันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับคันนี้หน้าไมล์จะอยู่ที่สามหมื่นหกนะครับ บัลรอบขึ้นนะครับ เกจความร้อนขึ้นนะครับ จะให้ดูระบบไฟนะครับ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับ จอดข้ามวันหลายวันเนี่ย ก็สตาร์ทอย่างนี้เลยนะครับ คือแก๊กเดียวติดเลยครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องนี่ถือว่า ถือว่าเงียบนะครับ อ่าสำหรับรถรถพวกเป็นตระกูลรถ สองสูบรถใหญ่ไปแล้วเนี่ยเสียงดังประมาณนี้ถือว่าเงียบนะครับ วันนี้จะมีเสียงรบกวนนะครับ มันเป็นช่วงเช้านะครับ จะมีเสียงของกระจายข่าวเสียงรถ อีแตนบ้างอะไรบ้างนี่ครับ ออกไปทำงานกัน นะครับ อ่า ไฟนะครับ ไฟเนี่ยถ้าเป็นไฟต่ำนะครับเขาจะติดด้านซ้ายด้านด้านด้านซ้ายนะครับ ด้านเดียวนะครับ แล้วก็เป็นไฟสูงครับ มันจะติดสองด้านนะครับแล้วก็จะมีไฟท็อปนะครับเขาทำไว้เผื่อเป็นเอ่อตัวนี้ยังไม่มีไฟท็อปนะครับ จะเป็นไฟสูงเฉยๆ ธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรออกนะครับ แต่ดัง นะครับ ไฟเลี้ยว อ่า ไฟเลี้ยวติดนะครับ อ่า หลังติดครบนะครับ ลืมบอกนะครับคันนี้จะเป็นท้ายสั้นนะครับ อ่า เป็นท้ายสั้น นะครับ ก็เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องนะครับ เครื่องดีนะครับ บิดก็ตามมือนะครับ ห้องเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับ คันนี้รถเจ้าของเก่าเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ เปลี่ยนยางมาไม่นานนะครับ แล้วก็หน้าหลัง ครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเห็นบอกว่าถ่ายไป วิ่งใช้ไม่กี่ร้อยโลนะครับ แล้วก็ท้ายสั้นนี่จะเป็นแบบพับได้นะครับ นี่นะครับนะพับได้ ครับท้ายสั้นเป็นแบบพับได้แม่เหล็กนะครับ ทีนี้ มี spool ยกนะครับ อ่า spool ยกรถก็ หลักๆแล้วรถก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ถ้าถ้าถ้าเทียบตามปีก็ยังถือว่าสวยนะครับ อ่าก็ยังถือว่าสวยนะครับ ให้ดูนะครับ แผงคอนะครับ ไม่มีออกเชื่อมนะครับ เลขเครื่องเลขโครงเลขเครื่อง เดิมนะครับ เอกสารเล่มครบโอนนะครับ ภาษี ขาด ยี่สิบเก้า พฤศจิกาหกเจ็ดนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ นะสนใจนะครับคันนี้ผมก็ ครับคันนี้ผมก็เปิดราคาที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้พูดคุยกันนะครับ สนใจจริงก็ คุยเรื่องราคาได้นะครับลดได้ นะครับ พอ นิดๆหน่อยๆพอประมาณนะครับ <laughs> ไม่ลดได้จนเวอร์นะครับ อ่า ครับ ก็ โซ่สเตอร์ดีเลยนะครับคันนี้วิ่งเงียบๆนะครับ เอาไปใช้ก็ขับขี่รอๆได้เลยนะครับ สำหรับคนงบประหยัดนะครับ ราคานี้ผมว่าคุ้มนะครับผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนมาแล้ว นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามคลิป ช่องด้วยนะครับ ช่อง ทูที ปิ้งไก่ครับ สวัสดีครับ